อาหารเช้านะครับของ ภูแก้วรีสอร์ทกันนิดนึงนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆเริ่มต้นด้วยไข่ดาว สวยๆน่ากินจริง แฮม ผมก็ลองชิมดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรลองอธิบายเพราะว่ามีเพลงด้วยแน่อาจจะ ติดเข้าไปใน YouTube โดนตัดอีก ถ้าเกิดท่านได้เห็นก็คือเพลงไม่มีปัญหานะครับ ต้มจืดครับ ข้าวต้ม แล้วก็เป็นผัดหมี่ น้ำส้ม โซนของกาแฟนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกของหวานนะครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับก็ มาดูลีลาการทอดไข่ของเขานิดนึงก็ได้ครับก่อนที่จะจบคลิปแนะนำอาหารเช้าของภูแก้วรีสอร์ทไป